การนำเสนอเป็นตอนที่ 2 สำหรับเรื่องราวการที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้มีส่วนร่วมนะคะถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนชาติแรกของโลกค่ะที่มีส่วนร่วมในการปรับปรุงบูรณะสถานที่ประสูติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประเทศเนปาลนะคะการดำเนินโครงการนี้คาดการณ์กันว่าน่าจะแล้วเสร็จในช่วงปลายปี 2554 ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะคะเพราะว่ามีข้อจำกัดอยู่หลายประการด้วยกันแต่ที่แน่ๆนอกเหนือจากคนที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้จะได้มีโอกาสทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลแล้วเนี่ยยังถือว่าช่วยชาวเนปาลให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสาเหตุที่บอกว่าพวกเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนื่องจากว่าเรามีการนำเอากังหันชัยพัฒนาไปปรับคุณภาพน้ำภายในสระบริเวณลุมพินีสถานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราจะไปติดตามรายงานในเรื่องนี้กันจากคุณพัชชานิลังโสค่ะ
วาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
พุทธศาสนิกชนชาวไทยนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานมูลนิธิไทยพึ่งไทยรวมจุดเทียนเพื่อสวดมนต์และตั้งจิตอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ปรารถนาและขอให้โครงการพัฒนาลุมพินีสถานประสบความสำเร็จด้วยความราบรื่นบริเวณลานเสาศิลาอโศกที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงมีพระบัญชาให้ตั้งเสาหินนี้ขึ้นหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานได้236 ปีเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าปัตตภีนี้เป็นสถานที่ประสูติของพระบรมศาสดา
สาธุ สาธุ สาธุ
เสาศิลาอโศกสูงขึ้นจากพื้นดินประมาณ7 ฟุต 3 นิ้วส่วนรากอย่างลึกในดินประมาณ10 ฟุตทำให้มีความแข็งแรงทนทานแต่บริเวณโดยรอบเสาศิลาอโศกและวิหารมายาเทวีเป็นลานธรรมที่ยังคงคับแคบไม่เพียงพอสำหรับรองรับการทำกิจกรรมของชาวพุทธที่เดินทางมาจากหลายประเทศส่วนคนไทยที่เดินทางไปสักการะและปฏิบัติธรรมณลุมพินีสถานมีประมาณ 60,000 ถึง 70,000 คนต่อปี บริเวณลานเสาหินอโศกแห่งนี้นะคะเป็นหลักฐานสำคัญที่พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานแสดงว่าปัตตภีนี้เป็นสถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ คณะกรรมการกองทุนพัฒนาลุมพินี หรือลุมพินี Development Trust อนุญาตให้คุณหญิงสุดารัตน์ดำเนินการบูรณะปรับปรุงลุมพินีสถาน ซึ่งประกอบด้วยการบูรณะปรับปรุงลานสถานปฏิบัติธรรม บริเวณสถานที่ประสูติวิหารมายาเทวี ซึ่งเป็นที่ตั้งของเสาหินอโศก ลานปฏิบัติธรรมบริเวณใต้ต้นโพ แนวทางเดินโดยรอบบริเวณสถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถานที่พักของผู้แสวงบุญและห้องน้ำ
เราก็บอกเอ๊ะเราก็อยากจะให้มีลานที่เราจะไหว้กราบไหว้ดีๆนั่งสมาธินิ่งๆ เขาบอกว่าไม่มีทำไม่ได้ที่นี่ไม่มีเราจึงได้ขอเขาพัฒนานะคะก็จะมีทำบริเวณเนี้ยค่ะบริเวณที่เราอยู่ตรงเนี้ยด้านหลังเนี่ยนะคะหนึ่งลานเสาหินอโศกก่อน เสาหินอโศกลานใหญ่สองก็จะมาบริเวณนี้สามก็จะไปด้านหลังต้นโพนะคะจะทำลานใหญ่ๆ3ลานลานหนึ่งเนี่ยอยากให้จุทันได้สัก200คนขึ้นไป ให้คณะใหญ่ๆเข้ามานั่งแล้วก็นั่งกันนิ่งๆได้นะคะ
ส่วนที่บริเวณสระน้ำด้านข้างวิหารมายาเทวี ซึ่งชาวเนปาลเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ได้ขอพระราชทานกังหันน้ำของมูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อปรับสมดุลให้น้ำสะอาดมากขึ้น และให้ชาวเนปาลมีน้ำสะอาดไว้ใช้
มายาเนี่ยเสด็จมา สงน้ำก่อนที่จะถวายพระประสูติการแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีการระบายน้ำจึงน้ำเน่าเสีย แต่ว่าชาวเนปาลีก็จะอย่างที่เห็นนะเขาจะตักน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ไปอยู่ดังนั้นเราก็จะขอพระราชทานนะคะทำเรื่องขอพระราชทานกังหันชัยพัฒนานะคะเพื่อที่จะได้มาช่วย ทำให้น้ำที่นี่เนี่ยมีความใสสะอาดเป็นสระอโนดาตที่ใสสะอาดเหมือนในดังอดีตสมัยพุทธกาลนะคะก็จะขอพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระราชทานกังหันชัยพัฒนามาติดตั้งที่สถานที่ประสูติแห่งนี้นะคะ
หลังการปรับปรุงพื้นที่โดยรอบสังเวชนียสถานลุมพินี ได้มีการตั้งกองทุนลุมพินีถาวร เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลสถานที่และค่าซ่อมบำรุง โดยมีผู้ดูแลกองทุน ได้แก่พระราชรัตนรังสีเจ้าอาวาสวัดไทยลุมพินีประเทศเนปาล และนายมาริศเสงี่ยมพงศ์เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเนปาล โดยคาดว่าการปรับปรุงจะแล้วเสร็จในปลายปีนี้ เนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องฝีมือช่างและวัสดุอุปกรณ์ ความมุ่งหวังสำคัญของโครงการนี้ นอกจากเป็นการบูรณะสถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ยังเป็นการเปิดโอกาสให้คนไทย มีส่วนร่วมสร้างบุญกุศล จากการบูรณะปรับปรุงสังเวชนียสถานที่มีคุณค่าและความสำคัญยิ่งต่อชาวพุทธทั่วโลก ณัฐพลทองพุทธถ่ายภาพ พัชชานิลังโส TNN 24 รายงานจากประเทศเนปาล